สวัสดีครับ กับผมนาย Phairoj Prawanwai เลขที่ ห้าสิบเอ็ด ห้อง B วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Case Study ความผิดปกติของสารชีวเคมีในร่างกายนะครับ รายงานผู้ป่วยชายไทยอายุ สี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนาอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย อาชีพรับจ้างทั่วไป ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัม มีสีผิวหนังผิดปกติ มีบวมบริเวณใบหน้า อาการสำคัญ ผู้ป่วยโรงพยาบาลเลยมาด้วยอาการปวดที่คอ มีอาการบวมผิดสังเกตอย่างเห็นได้ชัด และมีการตื้อบริเวณศีรษะไปจนถึงท้ายทอย โดยปวดทุกๆ สามสิบ นาที อาการเจ็บป่วยในปัจจุบัน เอ ซี Oropharynx บริเวณคอหอย เอ ที ทรี เอ็น ทรี โอ เอ็ม ยังคงมีอาการปวดบริเวณที่คอและศีรษะ พบเชื้อแพร่ไปยัง nose จมูกบริเวณ เอ็น สาม และไม่พบการแพร่กระจายไปยังบริเวณอวัยวะอื่น ๆ นะครับ อาการเจ็บป่วยในอดีต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลเลย ซี ที เล็ก การตรวจบริเวณที่ศีรษะ พบก้อนเนื้อบริเวณจมูก nasopharyngeal ไปจนถึงช่องปาก oropharyngeal right ขวานะครับ และ parapharyngeal space ขนาด สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร พบ อาร์ ที ซี แอล เอ็น level ทู เอ ทู บี นะครับ ขนาด สองจุดเจ็ดคูณสองจุดเจ็ดคูณสี่จุดห้า เซนติเมตร พบก้อนบวมบริเวณที่ติดอยู่กับ medial pterygoid muscle บวมไปกดที่ internal jugular vein ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซี เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซเรย์ปอด ไม่พบการลุกลามไปยังอวัยวะอื่น ซี เอ็น บี คูณ ซี แอล เอ็น การตรวจชิ้นเนื้อพบการตรวจการแพร่กระจายพบ ทาเมทาซิน เอส ซี ซี เอ ประเภท Keratinizing การรักษาการผ่าตัด การรักษาก็คือการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ การตรวจทางห้องปฏิบัติการ ฮีโมโกลบินค่าปกติ สิบสามจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ดจุดห้า กรัม ผลการตรวจนะครับ สิบจุดสาม กรัม ต่ำกว่าปกติ การขาดสารอาหารโดยเฉพาะธาตุเหล็กแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง โฟเลตนะครับ ฮีโมโตคริตค่าปกติ สี่สิบจุดหนึ่ง ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลการตรวจ สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าปกติ ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยนั่นเองครับ White blood cell ค่าปกติ สี่พันสองร้อยสามสิบ ถึง เก้าพันเจ็ดสิบ ลูกบาศก์มิลลิเมตร ผลการตรวจนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ลูกบาศก์มิลลิเมตร ต่ำกว่าปกติ มีการอักเสบ นิวโทรฟิลค่าปกติ สามสิบสี่ ถึง หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลการตรวจนะครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงบ่งบอกถึงการติดเชื้อเพราะเม็ดเลือดขาวมาก ลิมโฟไซต์ค่าปกติ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ถึง ห้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลการตรวจ แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าปกติ บ่งบอกเม็ดเลือดขาวชนิด บี ซี ต่ำ ชนิดคอยต้านไวรัสส่งกลับแอนติบอดีต่ำนะครับ อาร์ บี ซี ค่าปกติ สี่จุดหกสาม ถึง หกจุดศูนย์แปด ผลการตรวจ ส มจุดหกหก ต่ำกว่าปกติ การขาดธาตุเหล็ก บี สิบสอง โปโล เอ็ม วี ซี เอ็ม ซี วี ค่าปกติ เจ็ดสิบเก้า ถึง เก้าสิบสองจุดสอง ผลการตรวจนะครับ เก้าสิบห้าจุดห้า สูงกว่าปกติ การผลิตเม็ดเลือดแดงผิดปกติ เอ็ม ซี เอช ซี ค่าปกติ สามสิบสองจุดสาม ถึง สามสิบหกจุดห้า กรัมนะครับ ผลการตรวจ ยี่สิบเก้าจุดสาม กรัม ต่ำกว่าปกติ บ่งบอกถึงฮีโมโกลบินต่ำครับ แพนแคล ค่าปกติ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง สี่แสน ลูกบาศก์มิลลิเมตร ผลการตรวจนะครับ หกแสนหกหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์มิลลิเมตร สูงกว่าปกติ มีภาวะผิดปกติเรื้อรังโรคมะเร็งครับ การตรวจทางห้องปฏิบัติการ ดับเบิลยู บี ซี Cal White Blood Cell เม็ดเลือดขาวในผู้ป่วยที่มี White Blood Cell สูงกว่าปกติ บ่งบอกถึงการมีภาวะอักเสบหรือการติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสในร่างกาย นิวโทรฟิลเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีจำนวนมากที่สุดทำหน้าที่ในการต่อต้านแบคทีเรียฟังไจ โดยปกติจะมีปริมาณ สองพัน ถึง เจ็ดพัน เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร ในผู้ป่วยที่เป็นนิวโทรฟิลสูงกว่าปกติบ่งบอกถึงการอักเสบ การติดเชื้อแบคทีเรีย หรือการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อ หรือผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิด ลิมโฟไซต์คือเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ในการต่อต้านไวรัส โดยแบ่งเป็น T B เอ็น เค โดยชนิด เอ็น เค เซลล์มีทำหน้าที่กำจัดเซลล์ไวรัสและเซลล์มะเร็งโดยตรง โดยผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งจะพบลิมโฟไซต์ในปริมาณที่ต่ำกว่าปกติ อาร์ บี ซี Cal จำนวนเม็ดเลือดแดงโดยปกติในผู้ป่วยมี อาร์ บี ซี Cal ต่ำบ่งบอกถึงการขาดธาตุเหล็ก บี สิบสอง โฟเลต หรือมาจากภาวะอักเสบเรื้อรัง โรคโลหิตจางนะครับ เอ็ม ซี วี ในผู้ป่วยที่มี เอ็ม ซี วี สูง พบได้บ่อยในผู้ป่วยที่มีภาวะโรคโลหิตจาง เอ็ม ซี เอส ซี ต่ำ ถ้า เอ็ม ซี เอส ซี ต่ำบ่งบอกถึงภาวะธาตุเหล็กในเลือดเป็นเลือดจางนะครับ โดยผลการตรวจของผู้ป่วยที่มีค่า อาร์ บี ซี ต่ำ เอ็ม ซี เอส ซี ต่ำ เอ็ม วี ซี สูง บ่งชี้ถึงภาวะเลือดจาง ซึ่งสามารถเกิดได้จากการรับสารเคมีบำบัดอย่างต่อเนื่อง ในผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนั่นเองครับ แพนแคลในผู้ป่วยที่เป็นแพนแคลสูง คือภาวะทรอมโบซิสทำให้เลือดแข็งตัวผิดปกติ โดยสาเหตุเกิดจากโรคโลหิตจาง หรือโรคมะเร็ง โดยผลการตรวจทั้งหมดบ่งชี้ถึงพยาธิสภาพผู้ที่เป็นโรคมะเร็ง แนวทางการรักษานะครับ แนวทางการรักษาด้วยเคมีบำบัด การรักษาด้วยเคมีบำบัด ที พี เอฟ ทรี Cycle ซี ซี อาร์ with Weekly per Cycle โดยการฉายรังสีในบริเวณหน้าและคอ หกสิบเจ็ดจุดห้า ใน สามสิบ เฟส หลังจาก ที พี เอฟ แล้วจึง ซี ซี อาร์ ที บำบัดและฉายรังสีควบคู่กันไปพร้อมๆกันครับ สำหรับนี้ผมขอจบนำการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ